ไฟแดงเพียงไม่กี่วินาทีเปลี่ยนชีวิตมหาเศรษฐีทั้งชีวิตเมื่อเขาเห็นอดีตภรรยาแบกลูกเก็บขยะกลางสายฝนและความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะทำให้เขาช็อกจนลืมหายใจสายฝนตกลงมาอย่างหนัก หยดน้ำกระทบกระจกหน้ารถดังเป็นจังหวะ ถนนยามเย็นชุ่มไปด้วยเงาสะท้อนของไฟแดง รถหรูสีดำหยุดนิ่งอยู่กลางสี่แยก เครื่องยนต์ยังอุ่น ภายในรถเงียบงันผิดปกติ ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงนั่งอยู่หลังพวงมาลัย มือของเขาจับแน่นโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไร้สาเหตุ เขามองออกไปข้างหน้า ม่านฝนทำให้ทุกอย่างพร่าเลือน แต่เงาร่างหนึ่งกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆผู้หญิงคนหนึ่งเดินฝ่าสายฝน เสื้อผ้าขาดเก่าแนบติดกับร่าง ไหล่ของเธอโค้งมาจากความเหนื่อยล้า บนแผ่นหลังของเธอมีเด็กเล็กคนหนึ่ง ถูกอุ้มด้วยผ้าผืนเก่า ศีรษะเล็กๆซบแนบอย่างเงียบงัน มือของผู้หญิงก้มลงเก็บขยะริมถนน ถุงพลาสติกเปียกน้ำฝนจนหนัก ทุกก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทันใดนั้น สายตาของชายหนุ่มหยุดนิ่ง ลมหายใจของเขาสะดุดอย่างรุนแรง ใบหน้าที่เขาคิดว่าลืมไปแล้ว กลับปรากฏอยู่ตรงหน้า แม้จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ดวงตาคู่นั้นยังคงเหมือนเดิม แววตาที่เขาเคยมองทุกเช้า แววตาที่เขาเคยเมินเฉย ความทรงจำไหลย้อนกลับมาอย่างไม่ขออนุญาต เสียงฝนดังขึ้นราวกับซ้ำเติม หัวใจของเขาหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ไฟแดงยังไม่เปลี่ยน แต่โลกของเขากลับหยุดหมุน เมื่อผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาของทั้งสองสบกันกลางสายฝน ช่วงเวลาสั้นๆกลับยาวนานราวชั่วนิรันดร์ ร่างกายของเขาแข็งทื่อโดยไม่รู้ตัว เด็กบนหลังของเธอขยับเล็กน้อย มือเล็กๆกำผ้าผืนนั้นแน่น เสียงร้องเบาๆแทรกเข้ามาในความเงียบ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บ ความรู้สึกผิดแล่นผ่านทุกอณู คำถามมากมายผุดขึ้นโดยไร้คำตอบ สายฝนยังคงตกไม่หยุด ผู้คนรอบข้างเร่งรีบผ่านไป แต่เขายังคงจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อาจละสายตาความหนาวเย็นจากฝนซึมผ่านกระจกเข้ามาในหัวใจ มือของเขาสั่นเล็กน้อยบนพวงมาลัย ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจติดขัด ผู้หญิงคนนั้นหลบสายตาลง เหมือนพยายามซ่อนบางสิ่งที่เจ็บปวด เธอก้มหน้าเก็บขยะต่อไปอย่างเงียบงัน ถุงขยะหนักขึ้นทุกครั้งที่ยก น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าเธอไม่ต่างจากน้ำตา แต่ไม่มีเสียงสะอื้นหลุดออกมา เด็กน้อยบนหลังเริ่มขยับตัว ร่างเล็กสั่นจากความหนาว เสียงหายใจเบาๆสะท้อนความอ่อนแอ หัวใจของชายหนุ่มราวกับถูกบีบ ภาพในอดีตผุดขึ้นมาไม่หยุด วันที่เขาเลือกเดินจากไปอย่างเย็นชา คำพูดที่เคยทิ้งไว้ สัญญาที่ไม่เคยรักษา ทุกอย่างย้อนกลับมาอย่างชัดเจน ฝนตกแรงขึ้นอีก เสียงน้ำกระทบหลังคารถดังถี่ เหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาขยับตัวเล็กน้อย สายตายังคงจับจ้องเธอไม่วาง ความรู้สึกบางอย่างค่อยๆเปลี่ยนไป รถคันอื่นเริ่มบีบแตร ไฟแดงยังคงสว่างจ้า แต่เขากลับไม่รับรู้เสียงรอบข้าง ผู้หญิงคนนั้นหันหลังให้ ก้าวเท้าช้าๆออกจากสี่แยก แผ่นหลังที่เขาเคยคุ้นเคยดูบอบบางกว่าที่เคย เด็กน้อยเงยหน้ามองท้องฟ้า หยดฝนตกลงบนแก้มเล็กๆ ดวงตาใสสะท้อนแสงไฟบนถนน หัวใจของชายหนุ่มสั่นสะเทือน บางสิ่งภายในเริ่มพังทลาย ลมหายใจของเขาหนักอึ้งขึ้นทุกวินาที ไฟแดงเริ่มกระพริบ แต่สายตาของเขายังไม่อาจละจากภาพนั้น ราวกับโชคชะตากำลังบีบให้เขาเลือกบางอย่างไฟแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่เท้าของเขายังคงเหยียบเบรกแน่น รถด้านหลังเริ่มบีบแตรยาว เสียงแตรดังทะลุสายฝน แต่ไม่อาจดึงเขากลับสู่ความจริง หัวใจของเขายังคงจมอยู่กับภาพตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นเดินห่างออกไปทีละก้าว เสื้อผ้าเปียกชุ่มจนแนบกับร่าง ความอ่อนล้าฉายชัดในทุกการเคลื่อนไหว ชายหนุ่มเอื้อมมือไปที่กระจก ปลายนิ้วแตะผิวเย็นเฉียบ เหมือนต้องการสัมผัสบางสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม ภาพเด็กบนแผ่นหลังของเธอยังคงติดตา ดวงตาใสคู่นั้นไร้เดียงสา ไม่รับรู้ถึงน้ำหนักของโชคชะตา หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีก ความรู้สึกผิดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ลมหายใจเริ่มไม่เป็นจังหวะ ฝนยังคงตกอย่างไม่ปราณี ถนนลื่นและเงียบเหงา ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ เขามองกระจกมองหลัง เห็นเงาร่างของเธอเล็กลงเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกในใจกลับทวีความรุนแรง ความทรงจำบางช่วงผุดขึ้นมา คืนวันที่เขาปิดประตูจากไป เสียงร้องไห้ที่เขาเลือกไม่ฟัง หัวใจของเขาหนักอึ้งจนแทบแตกสลาย มือที่จับพวงมาลัยเริ่มอ่อนแรง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่นั่ง เด็กน้อยเอนศีรษะซบหลังแม่ ร่างเล็กสั่นไหวท่ามกลางสายฝน ภาพนั้นบาดลึกลงในใจของเขา ถนนข้างหน้าว่างเปล่า ไฟเขียวส่องสว่างอย่างไร้ความหมาย การตัดสินใจบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในความเงียบ หยดฝนไหลผ่านกระจกไม่ขาดสาย เหมือนเวลาที่ไม่อาจย้อนกลับ และบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะหัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัด เสียงนั้นกลบทุกอย่างรอบตัว แม้แต่เสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำ มือของเขาค่อยๆคลายจากพวงมาลัย ลมหายใจสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ความกลัวบางอย่างผสมกับความรู้สึกผิด ภาพเธอในอดีตซ้อนทับกับภาพตรงหน้า รอยยิ้มที่เคยสดใส กลับเหลือเพียงความเหนื่อยล้าและเงียบงัน เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผากทั้งที่ฝนตกหนัก หัวใจเหมือนถูกบีบจากด้านใน ผู้หญิงคนนั้นหยุดยืนชั่วครู่ เหมือนขาจะไร้แรง ไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อย ถุงขยะเกือบหลุดจากมือ เธอรีบก้มลงเก็บ โดยไม่เงยหน้ามองใคร เด็กน้อยส่งเสียงเบาๆ คล้ายต้องการความอบอุ่น แขนเล็กๆโอบรัดคอแม่แน่นขึ้น ภาพนั้นทำให้ดวงตาของชายหนุ่มร้อนเผา ความรู้สึกบางอย่างเอ่อล้นขึ้นมา ความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยยอมรับ ฝนเริ่มซาเล็กน้อย แต่ความหนักหน่วงในใจกลับทวีขึ้น เหมือนพายุที่กำลังก่อตัวภายใน เขามองไปรอบๆ ผู้คนเดินผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีใครรู้ว่าชีวิตหนึ่งกำลังแตกสลาย ไฟถนนสะท้อนบนแอ่งน้ำ เงาร่างของเธอสั่นไหวบนพื้น เหมือนภาพลวงตาที่อาจหายไปได้ทุกเมื่อ หัวใจของเขาหวิววาบ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นอย่างชัดเจน แต่ยังไม่มีความกล้าพอจะขยับตัว ลมหายใจของเขาหนักขึ้นอีก เหงื่อเย็นผสมกับความหนาว ช่วงเวลานั้นยาวนานอย่างทรมาน ผู้หญิงคนนั้นเริ่มก้าวเดินต่อ หลังค่อมลงกว่าเดิม ร่างเล็กๆของเด็กยังคงแนบแน่น บางสิ่งในใจของเขาเริ่มแตกสลาย ราวกับกำแพงที่สร้างมาทั้งชีวิตกำลังร้าวทีละน้อย ฝนหยดสุดท้ายร่วงลงบนฝากระโปรงรถ เสียงเบาๆแต่ชัดเจน เหมือนสัญญาณของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงหยดน้ำนั้นยังดังก้องในหู หัวใจของเขาสะดุ้งวูบ เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความเฉยชา สายตาของเขาจับจ้องไปยังแผ่นหลังนั้นอีกครั้ง ระยะห่างเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่ก้าว แต่กลับดูไกลเกินเอื้อม ลมหายใจของเขาขาดห้วง ภาพเด็กน้อยที่ซบแน่นกับหลังแม่ ยังคงสั่นไหวในความหนาวเย็น ผู้หญิงคนนั้นก้าวพลาดเล็กน้อย ร่างกายเอ็นเอียง ถุงขยะเกือบหลุดจากมือ เธอทรงตัวไว้ได้อย่างยากลำบาก ไหล่สั่นจากความอ่อนแรง แต่ยังคงฝืนเดินต่อไป หัวใจของชายหนุ่มกระตุกแรง มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ความเจ็บนั้นกลับทำให้เขารู้สึกตัวมากขึ้น ภาพนั้นราวกับมีดคม กรีดลึกเข้าไปในความทรงจำ วันที่เขาเลือกเดินหนีความรับผิดชอบ เสียงเด็กน้อยดังแผ่วเบาอีกครั้ง เสียงเล็กๆที่แทบกลืนหายไปกับสายฝน แต่กลับดังก้องอยู่ในหัวของเขา ถนนเริ่มโล่ง รถคันอื่นขับผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจ เหมือนเรื่องราวตรงหน้าไม่มีความหมาย ไฟถนนส่องแสงสีส้มอ่อน สะท้อนบนแอ่งน้ำขัง เงาของทั้งสามร่างทับซ้อนกันอย่างบิดเบี้ยว หัวใจของเขาเต้นแรงไม่หยุด ความคิดสับสนปะทะกันในหัว ความจริงบางอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ผู้หญิงคนนั้นชะลอฝีเท้า เหมือนร่างกายใกล้ถึงขีดจำกัด ลมหายใจของเธอหนักหน่วงขึ้น เด็กน้อยแนบใบหน้าเข้ากับหลังแม่ ราวกับรับรู้ถึงความไม่มั่นคง แขนเล็กๆรัดแน่นกว่าเดิม ดวงตาของชายหนุ่มร้อนเผา ภาพตรงหน้าไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของการเลือกในอดีต ความเงียบแผ่ปกคลุมสี่แยก แม้ฝนจะซาลง แต่ความตึงเครียดยังคงหนาแน่น เขาขยับตัวเล็กน้อยบนเบาะ หัวใจเต้นแรงราวกับตัดสินใจบางอย่าง ขณะที่ระยะห่างระหว่างเขากับเธอยังคงเพิ่มขึ้นทุกวินาทีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างรุนแรง แรงจนแทบหยุดลมหายใจ มือของเขาสั่นโดยไม่อาจควบคุม เขามองไปที่ประตูรถ เหมือนมันหนักอึ้งกว่าที่เคยเป็น ร่างกายยังคงนิ่งงัน เสียงฝีเท้าของเธอกระทบแอ่งน้ำ ดังแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทุกก้าวเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหัวใจเขา ผู้หญิงคนนั้นหยุดอีกครั้ง ไหล่ทรุดลงอย่างเห็นได้ชัด ความเหนื่อยล้าปรากฏชัดบนแผ่นหลัง ถุงขยะร่วงหล่นลงพื้น ขยะกระจายเปื้อนน้ำฝน เธอยืนนิ่งเหมือนหมดแรง เด็กน้อยขยับตัวแรงขึ้น เสียงร้องเริ่มสั่น ร่างเล็กสั่นเทาจากความหนาว หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บ ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจขาดห้วง ความรู้สึกผิดถาโถมไม่หยุด เขามองไปรอบๆ ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครหันมามอง โลกยังคงเดินต่อไป แต่ชีวิตสามชีวิตตรงหน้ากำลังสั่นคลอน ท่ามกลางความเฉยเมยของเมือง ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆทรุดตัวลง เข่ากระแทกพื้นเปียกชื้น มือสั่นพยายามพยุงตัว ถุงขยะเปียกน้ำแนบกับพื้นถนน ฝนหยดสุดท้ายตกลงบนมัน เสียงนั้นดังชัดในความเงียบ เด็กน้อยร้องให้เสียงแผ่ว เสียงเล็กๆเต็มไปด้วยความกลัว สะท้อนก้องในใจของเขา ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น ภาพนี้รุนแรงเกินจะเมินเฉย ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง ร่างกายเริ่มโน้มไปข้างหน้า เหมือนบางสิ่งกำลังบังคับให้เขาขยับ ฝนหยุดตกอย่างสมบูรณ์ แต่ความตึงเครียดยังคงกดทับทุกลมหายใจ ขณะที่เธอคุกเข่าอยู่กลางถนน ไฟถนนส่องแสงลงบนภาพนั้น ชัดเจน โหดร้าย และไม่อาจลืมเลือนภาพนั้นตรึงเขาไว้กับที่ ลมหายใจเหมือนถูกดึงออกจากปอด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บปวด มือของเขาเอื้อมไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วสั่น เหงื่อเย็นไหลลงขมับ ผู้หญิงคนนั้นยังคุกเข่าอยู่ ศีรษะก้มต่ำ เส้นผมเปียกน้ำฝนปิดบังใบหน้า เด็กน้อยร้องให้เสียงเบาลง เหมือนเรี่ยวแรงเริ่มหมด ร่างเล็กแนบแน่นกับแผ่นหลังแม่ เสียงรถที่ผ่านไปห่างๆ ฟังดูไกลและเลือนราง ราวกับโลกภายนอกไม่มีอยู่ หัวใจของชายหนุ่มบีบรัดแน่น ภาพอดีตปะทะกับปัจจุบัน คำพูดที่ไม่เคยพูดดังขึ้นในหัว ความเย็นจากอากาศซึมเข้าสู่กระดูก แต่ความร้อนในอกกลับลุกโชน ความรู้สึกที่เขาเคยหลบหนี ผู้หญิงคนนั้นพยายามลุกขึ้น มือกดลงบนพื้นถนน แต่ขากลับสั่นจนทรงตัวไม่อยู่ ถุงขยะเปียกน้ำกลิ้งไปตามพื้น ขยะกระจัดกระจายรอบตัว ภาพนั้นยิ่งตอกย้ำความโหดร้าย เด็กน้อยสะอื้นอีกครั้ง เสียงแผ่วแต่ต่อเนื่อง เหมือนขอความช่วยเหลือจากใครสักคน ดวงตาของชายหนุ่มพร่ามัว ภาพตรงหน้าเริ่มสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผาก ร่างกายเริ่มเอนมาข้างหน้า ไฟถนนส่องแสงลงบนทั้งสามร่าง เงาทาบยาวบนถนนเปียก เหมือนฉากหนึ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ ความเงียบกดทับทุกสิ่ง แม้ไม่มีฝน แต่บรรยากาศกลับหนักหน่วงกว่าเดิม บางอย่างในใจของเขากำลังพังทลาย กำแพงที่สร้างมาทั้งชีวิตเริ่มแตก และความจริงกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกวินาทีลมหายใจของเขาขาดห้วงอีกครั้ง เหมือนอากาศรอบตัวหายไปชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บลึก ภาพตรงหน้ายังคงไม่เปลี่ยน ผู้หญิงคนนั้นคุกเข่าอยู่กลางถนน ร่างบางสั่นไหวอย่างยากจะควบคุม เด็กน้อยแนบแน่นกับหลังแม่ เสียงสะอื้นเริ่มแผ่วลง เหมือนแรงสุดท้ายกำลังเลือนหาย แสงไฟถนนสะท้อนบนหยดน้ำ พื้นถนนเย็นเฉียบและลื่น ความเงียบกดทับทุกลมหายใจ มือของชายหนุ่มกำแน่นอีกครั้ง เส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือ ความลังเลปะทะกับความจริงในใจ เขามองเห็นบาดแผลเล็กๆบนมือของเธอ รอยถลอกจากการทำงานหนัก ร่องรอยที่ไม่เคยมีในวันวาน ความทรงจำเก่าผุดขึ้นอย่างชัดเจน วันที่เธอเคยยิ้มอย่างอ่อนโยน วันที่ชีวิตยังไม่แตกสลาย เสียงเด็กน้อยดังขึ้นอีกครั้ง เบา สั่น และเปราะบาง หัวใจของเขากระตุกแรง เหมือนมีบางสิ่งฉีกขาดภายใน ความเจ็บนั้นแล่นไปทั่วร่าง ผู้หญิงคนนั้นพยายามพยุงตัว แขนสั่น ลมหายใจติดขัด เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาแดงช้ำจากความเหนื่อยล้า สายตาเลื่อนผ่านรถคันหรูโดยไม่หยุด ช่วงเวลานั้น หัวใจของชายหนุ่มเหมือนหยุดเต้น เมื่อรู้ว่าเธอไม่คาดหวังอะไรอีกแล้ว โลกทั้งใบดูเงียบงัน แม้จะมีแสงไฟ แม้จะมีถนนกว้างตรงหน้า เขารู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างในอก หนักยิ่งกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่มี หนักจนแทบยืนไม่อยู่ เงาของเขาสะท้อนบนกระจกหน้ารถ ซ้อนทับกับภาพของเธอและเด็ก ภาพที่หลีกหนีไม่พ้น ลมหายใจของเขาสั่นไหว ความจริงกำลังกดดันเข้ามาใกล้ ขณะที่เธอยังคงพยายามลุกขึ้นท่ามกลางความเงียบ ขาของเธอสั่นจนต้องหยุดนิ่ง มือยันพื้นแน่นเพื่อพยุงร่าง ลมหายใจขาดช่วงอย่างเห็นได้ชัด เด็กน้อยขยับตัวแรงขึ้น เสียงร้องแผ่วผสานกับความเหนื่อย ร่างเล็กแนบแน่นราวกับกลัวจะหลุดหาย หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงไม่หยุด ทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำความจริง ความเงียบรอบตัวทำให้เสียงในใจดังชัด เขามองเห็นหยดน้ำเกาะบนเส้นผมของเธอ ไหลลงช้าๆตามแก้มตอบ แยกไม่ออกว่าเป็นฝนหรือน้ำตา ไฟถนนกระพริบเบาๆ แสงสีส้มส่องลงบนร่างที่คุกเข่า ภาพนั้นฝังลึกลงในสายตาเขา ผู้หญิงคนนั้นสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลือ ไหลยกขึ้นช้าๆก่อนจะทรุดลงอีกครั้ง ถุงขยะเปียกน้ำอยู่ข้างตัว กลิ่นอับลอยปะปนกับอากาศเย็น ถนนเงียบราวกับไร้ผู้คน เด็กน้อยสะอื้นอีกครั้ง เสียงเบาแต่สั่น เหมือนกำลังหมดแรง หัวใจของชายหนุ่มบีบรัดแน่น ภาพนี้รุนแรงเกินกว่าจะมองผ่าน ความรู้สึกที่ฝังลึกเริ่มเอ่อล้น เขามองไปที่กระจกมองข้าง เห็นเงาของตัวเองสั่นไหว ชายคนหนึ่งที่มีทุกอย่าง แต่กลับยืนอยู่ตรงนี้ มองอดีตที่แตกสลาย โดยไม่อาจหลบหนีสายตานั้นได้ ผู้หญิงคนนั้นขยับมืออีกครั้ง ปลายนิ้วเปื้อนน้ำและฝุ่น พยายามดันตัวขึ้นจากพื้น ลมหายใจของเธอหนักขึ้น อกกระเพื่อมอย่างยากลำบาก ความอ่อนแรงฉายชัดในทุกการเคลื่อนไหว เด็กน้อยแนบใบหน้าเข้ากับหลังแม่ เสียงร้องแผ่วลงอีก ราวกับกำลังหลับไปท่ามกลางความหนาว เวลารอบตัวเหมือนช้าลง ทุกวินาทียืดยาว ความตึงเครียดกดทับสี่แยกนั้นอย่างเงียบงัน สายตาของชายหนุ่มไม่อาจละไปได้ หัวใจสั่นไหวทุกครั้งที่เธอขยับ ขณะที่ความจริงยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขาลมหายใจของเขาหนักอึ้งยิ่งขึ้น อกกระเพื่อมช้าแต่ลึก เหมือนแบกรับบางสิ่งที่หนักเกินไป ภาพตรงหน้ายังคงชัดเจน ผู้หญิงคนนั้นยังคงพยายามลุก แม้ร่างกายแทบไม่ตอบสนอง ฝ่ามือของเธอเลื่อนบนพื้นเปียก แรงเสียดทานทำให้เธอสั่น แต่สายตายังคงดื้อดึง เด็กน้อยนิ่งเงียบลง เสียงหายใจแผ่วเบา ร่างเล็กอ่อนแรงแนบหลังแม่ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงผิดปกติ จังหวะนั้นดังชัดในหู เหมือนสัญญาณเตือนที่ไม่อาจเพิกเฉย เขามองเห็นริมฝีปากของเธอสั่น ลมหายใจของเธอขาดช่วง ความเหนื่อยล้าเกินกว่าจะปกปิด ไฟถนนส่องแสงลงมาอีกครั้ง เงาของเธอยืดยาวบนพื้น ดูเปราะบางราวกับจะแตกสลาย ถนนรอบข้างยังคงว่างเปล่า เสียงเมืองเงียบหาย เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วคราว หัวใจของเขาบีบรัดแน่น ความรู้สึกผิดกัดกินทุกความคิด ภาพอดีตซ้อนทับกับปัจจุบันอย่างโหดร้าย ผู้หญิงคนนั้นพยายามยกตัวขึ้น หัวเข่าขยับเล็กน้อย แต่แรงในร่างกายกลับไม่พอ เธอหยุดนิ่งอีกครั้ง ศีรษะก้มต่ำ ลมหายใจสั่นไหวอย่างอ่อนแรง เด็กน้อยขยับเบาๆ มือเล็กกำผ้าแน่น ความไร้เดียงสานั้นบาดลึกในใจเขา เขารู้สึกถึงแรงกดดันในอก เหมือนบางสิ่งกำลังผลักดันจากภายใน ความลังเลเริ่มสั่นคลอน เงาของรถหรูสะท้อนบนแอ่งน้ำ ตัดกับภาพของเธออย่างเจ็บปวด สองโลกที่ไม่ควรอยู่ร่วมกัน ลมหายใจของเขาขาดช่วงอีกครั้ง ดวงตาจับจ้องไม่กระพริบ ขณะที่เธอยังคงพยายามฝืนลุกขึ้นท่ามกลางความเงียบแรงสั่นไหวแล่นผ่านทั้งร่างของเขา เหมือนหัวใจถูกบีบจนแทบแตก ลมหายใจติดขัดอยู่ในอก ภาพตรงหน้ายังคงไม่เปลี่ยน ผู้หญิงคนนั้นยังคงฝืนพยุงตัว แม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนเห็นได้ชัด เขาเห็นมือของเธอสั่นไม่หยุด นิ้วเปื้อนคราบน้ำและฝุ่น ร่องรอยของชีวิตที่ถูกขัดเกลาอย่างโหดร้าย เด็กน้อยนิ่งเงียบผิดปกติ ศีรษะเอนซบหลังแม่ ลมหายใจเบาจนแทบไม่ได้ยิน หัวใจของชายหนุ่มกระตุกแรง ความกลัวบางอย่างแทรกเข้ามา ความกลัวที่ไม่อาจเรียกชื่อ ไฟถนนส่องแสงแรงขึ้น แสงนั้นตกกระทบใบหน้าเธอชั่วขณะ เผยให้เห็นความซีดเซียวและอิดโรย ดวงตาของเธอปิดลงครู่หนึ่ง เหมือนกำลังรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้าย ก่อนจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งอย่างยากลำบาก ถุงขยะข้างตัวเปียกชุ่ม น้ำไหลออกมาเป็นสายเล็กๆ กลิ่นอับลอยคลุ้งในอากาศเย็น เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกวินาทีหนักอึ้ง ความเงียบทำให้หัวใจเต้นดังยิ่งขึ้น ผู้หญิงคนนั้นขยับตัวอีกครั้ง เข่าข้างหนึ่งยกขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ทรุดลงอย่างหมดแรง เสียงเด็กน้อยดังแผ่ว คล้ายเสียงสะอื้นที่ไร้พลัง สะท้อนก้องอยู่ในอกของเขา ลมหายใจของชายหนุ่มเริ่มสั่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับ แม้ฝนจะหยุดไปแล้ว เงาของเขาสะท้อนบนกระจกหน้ารถ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเล และความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี ผู้หญิงคนนั้นก้มศีรษะลงอีกครั้ง แผ่นหลังโค้งอย่างอ่อนแรง ร่างทั้งร่างสั่นไหวท่ามกลางแสงไฟ หัวใจของเขาเต้นแรงไม่หยุด แรงจนแทบกลบทุกเสียงรอบตัว ขณะที่ภาพตรงหน้ายังคงกดทับเขาอย่างไร้ความปราณีเสียงลมหายใจของเขาดังชัดในหู เหมือนทุกอย่างรอบตัวเงียบหาย เหลือเพียงภาพตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นยังคงนิ่งอยู่ ศีรษะก้มต่ำ ไหล่สั่นเบาๆอย่างควบคุมไม่ได้ เด็กน้อยขยับตัวอีกครั้ง ร่างเล็กเอนซบแน่น ความอบอุ่นเพียงอย่างเดียวที่ยังหลงเหลือ ไฟถนนส่องแสงลงมาอย่างไม่ปราณี เผยให้เห็นคราบสกปรกบนเสื้อผ้า และความอ่อนล้าที่ฝังลึกในร่างเธอ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บ ทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำอดีต วันที่เขาเลือกหันหลังให้ทุกอย่าง ภาพบ้านที่เคยมี เสียงหัวเราะที่เคยดัง ค่อยๆเลือนหายไปในความทรงจำ เขารู้สึกถึงความเย็นจากเบาะหนัง แต่ความร้อนในอกกลับลุกโชน ความรู้สึกที่ไม่อาจกดไว้ได้อีก ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นปาดหน้า น้ำที่ไหลลงไม่รู้ว่าเป็นฝนหรือน้ำตา เธอสูดลมหายใจลึกอย่างยากลำบาก เด็กน้อยส่งเสียงเบา คล้ายครางเรียก เสียงนั้นสั่นสะเทือนหัวใจเขา ถนนยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครรับรู้ความเปราะบางตรงนี้ เงาของทั้งสามร่างทอดยาวบนพื้นเปียก ซ้อนทับกันอย่างบิดเบี้ยว เหมือนโชคชะตาที่พันกันไม่อาจคลี่ ลมหายใจของเขาขาดช่วงอีกครั้ง มือกำแน่นจนสั่น ความลังเลเริ่มพังทลาย ผู้หญิงคนนั้นขยับตัวเล็กน้อย พยายามรวบรวมแรงที่เหลือ แม้ร่างกายจะสั่นเทา เด็กน้อยนิ่งเงียบ ลมหายใจแผ่ว ร่างเล็กแนบแน่นอย่างไร้เรี่ยวแรง ภาพนั้นกดทับหัวใจเขาอย่างหนัก หนักจนแทบยืนไม่อยู่ ขณะที่เวลายังคงไหลผ่านสี่แยกนั้นอย่างเชื่องช้า ลมหายใจของเขาหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม อกกระเพื่อมช้าและลึก เหมือนพยายามกลั้นบางสิ่งที่กำลังจะล้นออกมา ภาพตรงหน้ายังคงเดิม ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งคุกเข่า ร่างกายอ่อนแรงจนแทบไม่ขยับ ไฟถนนส่องแสงนิ่ง แสงนั้นตกกระทบแผ่นหลังของเธอ เผยให้เห็นความผอมบางอย่างชัดเจน เด็กน้อยแนบแน่นไม่ขยับ ลมหายใจเบาและไม่สม่ำเสมอ ความเงียบรอบตัวเริ่มน่ากลัว หัวใจของชายหนุ่มกระตุกแรง ความกลัวแทรกเข้ามาอย่างชัดเจน ความกลัวที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขามองเห็นไหล่ของเธอทรุดต่ำลงอีก เหมือนแรงสุดท้ายกำลังหมด ลมหายใจของเธอแผ่วลงทุกที ถุงขยะข้างตัวเปียกชื้น น้ำไหลออกมาเป็นสายเล็ก ถนนรอบข้างยังคงไร้ผู้คน เด็กน้อยขยับเพียงเล็กน้อย มือเล็กคลายจากผ้า ร่างกายดูเบากว่าก่อนหน้า ภาพนั้นทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ลมหายใจติดขัดอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นเอนตัวไปข้างหน้า ศีรษะโน้มต่ำ แผ่นหลังโค้งอย่างอ่อนแรง ไฟถนนสะท้อนบนแอ่งน้ำ เงาของเธอสั่นไหว ดูเหมือนจะเลือนหายไปทุกขณะ เสียงเมืองยังคงเงียบ แม้จะมีแสง แต่บรรยากาศกลับหนาวเย็นกว่าที่เคย หัวใจของชายหนุ่มบีบรัดแน่น ความรู้สึกผิดถาโถมไม่หยุด ความจริงกำลังกดดันเขาอย่างหนัก ดวงตาของเขาจับจ้องไม่กระพริบ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาว ขณะที่ร่างของเธอยังคงเอนลงช้าๆท่ามกลางความเงียบชายหนุ่มเปิดประตูรถออกอย่างช้าๆ เสียงโลหะเบาๆดังท่ามกลางความเงียบ เท้าของเขาสัมผัสพื้นถนนที่ยังเปียก ความเย็นแล่นขึ้นมาทันที แต่หัวใจของเขากลับร้อนรุ่ม เขาเดินเข้าไปหาเธอทีละก้าว ไม่เร่ง ไม่ลังเลอีกต่อไป ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบาก ดวงตาที่อ่อนแรงสบกับสายตาที่สั่นไหว ความเงียบระหว่างทั้งสองหนักแน่นเกินคำพูด เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ระดับสายตาเดียวกัน มือของเขายื่นออกไปอย่างระมัดระวัง เด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อย ลมหายใจยังคงแผ่ว แต่ยังมีชีวิต เขาถอดเสื้อสูทคลุมร่างของแม่และเด็ก ผ้าที่อุ่นกว่าถนนเย็นเฉียบ ความอบอุ่นเล็กน้อยส่งผ่านไปถึงเธอ ผู้หญิงคนนั้นนิ่งงัน น้ำตาไหลเงียบๆ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด แสงไฟถนนส่องลงบนภาพนั้น ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กเล็กหนึ่งชีวิต ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงการกระทำที่เริ่มต้นขึ้น รถยังคงจอดอยู่ที่สี่แยก เมืองยังคงเคลื่อนไหวต่อไป แต่สำหรับเขา ชีวิตที่เคยหลงทาง ได้หยุดลง เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางถนนเปียกฝน และความเงียบของค่ำคืน ความรับผิดชอบได้กลับคืนสู่หัวใจของเขา